ปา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 
โอ้ดูพุงใหญ่สิเออ ปิดพุงหน่อยสิ โชว์พุงอยู่นั่นแหละ โอ้ดูพุง อะแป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 ะ ทำอะไรปรบมือให้ดูหน่อยสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับหรือยังโอ้รักจังโอ้รักพลโลโลโอ้ รักพลโลโล ไหนปรบมือกันปรบมือเลยเลย สวัสดีด้วยทุจ้าก่อน โอ้ยเบื่อน้องคิมนะไม่ถ่ายน้องคิมนะไปถ่ายโพโลโลดีกว่าเนาะ เอาไปถ่ายโพโลโลดีกว่าให้ทำอะไรก็ไม่ทำเนาะ